ทุกคนตกใจหมดเห็นอะไรนั่นไหม อุ้ย จะเดินต่อไปไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม มืดค่ะมืดมืดมืด น้ำไหลไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนฝนตกอยู่นะคะ น้ำหลังจากฝนตก น่าจะจากภูเขา คือสวยค่ะ ไหลมาจากตรงนู้นค่ะ ข้างบนนู่น น้ำไหลจากตรงนี้ค่ะทุกคน ไปสู่น้ำตก ไหลลงตรงนู้น นู่นเลยค่ะ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วได้ยินไหมคะ เสียงน้ำตก เดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่อยู่บนเขานะคะทุกคน วันนี้ฟ้าไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แต่พยากรณ์เขาบอกว่า ฝนไม่น่าตก แต่จะมีเมฆ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ดูค่ะ เนี่ยทุกคนรอบๆ มันเป็นป่าธรรมชาติ แล้วเขาก็มาเขาเรียกว่าอะไรอะบูรณะ คือ มาดูแลแล้วก็ให้คน มาเดินออกกำลังกายไม่งั้นก็พวกจักรยานค่ะ แล้วก็จะมีดอกไม้ป่า โขดหิน สวยนะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหมคะดอกไม้ดอกเล็กๆค่ะอุ้ยสวยจริงๆนะคะ ดอกเล็กๆสีขาวขึ้นเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกกัน ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ปกติถ้าฝนไม่ตกน้ำจะน้อยค่ะแต่ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นู่นน้ำมันจะไหลมาจากตรงนู้น มาถึงอีกที่หนึ่งค่ะ แต่เป็นแม่น้ำ น้ำสายเดียวกันค่ะทุกคนดู โอ้ยแรงมากน้ำไหลแรงมาก โอ้ตรงนี้ก็สวยค่ะทุกคน โอ้ สวยค่ะ เขาให้ดูใกล้ๆค่ะ จากน้ำไหล เล็กๆ หลายๆ หลายๆ เล็กๆ ก็ไปสู่ น้ำตกได้นะคะทุกคนดูค่ะ เขาไหลมาจากที่สูง ลงไปสู่น้ำตกที่เราเจอเมื่อกี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหม น้ำมันไหลมาจากข้างบน แล้วก็ผ่านพวกหินพวกอะไร เนี่ยค่ะ ดูสวยมากเลย นู่นไหลมาจากข้างบน เนี่ยค่ะ สูงอยู่นะคะทุกคนสูงมากเลยตรงเนี้ย ให้ดู ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน มาถึงจุดหมายที่เราอยากจะมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นอุโมงค์นะคะ อุ้ยไม่อยากเข้าไปเลย เห็นเขาบอกว่ามีพวกหนูพวกงูแต่ก่อนนะ โอ้ทุกคนมันก็มืดอยู่นะ จะเข้าไปดีไหมเนี่ย โอ้ เขาสร้างปี 95 เลยค่ะ 1895 เลย โอ้เดี๋ยวพาเขาไปดูใกล้ๆ มันจะเหมือนในหนังไปไหมเนี่ย มันมืดอะทุกคน น่ากลัวอยู่นะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆทุกคน จะเข้าไปดีไหม มันก็เหมือนในหนังอยู่นะ เนี่ยรอบๆเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะทุกคน ไหนๆก็มาถึงแล้ว ไหนๆก็มาถึงแล้วไม่พลาด พามาเดินค่ะ โอ้ยจริงๆมันมืดมากนะคะทุกคน เสียงกึกก้องเลย โอ้ มืดค่ะมืดมืดมืด โอ้ โอ้ อือหือ โอ้ย ทุกคนมันมืดมากเลย 300 เมตรค่ะ 300 เมตร โอ้ โอ้ อือหือ ริบหรี่แล้วค่ะ ถึงหน้าปากอุโมงค์แล้วค่ะทุกคน 300 เมตร ฝนเพิ่ง ติฝนตกหนักมากเลยอะดู ถึงแล้วค่ะ เจอแสงสว่างแล้ว เดินออกไปได้แล้ว อุ้ย โอ้ อ๋อ จะไปได้ยังไงล่ะนี่ ทางออกค่ะ ออกมาแล้วจากนู่นเลยค่ะ โอ้ ทุกคนตกใจหมดเห็นอะไรนั่นไหม อุ้ย จะเดินต่อไปไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อุ้ยต้องเข้าไปใกล้ๆละโอ้ยทุกคนสองตัว สองตัว โอ้ตัวใหญ่เลย สงสัยลูกเขาค่ะตัวนี้ โอ้ยอย่านะ อย่าจริงๆ ไปแล้วค่ะ มันจะเดินไปที่ข้างบน อุโมงค์แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างเป็นแบบนี้ จากมุมบนค่ะทุกคน เนี่ยทางที่เดินเข้าไปเมื่อกี้ค่ะ ฝนตกหนักเมื่อคืนแล้วก็2 วันก่อน ต่อค่ะ